อือหือคันนี้ หล่อเลิศหรูดูดีดูรวยดูภูมิฐานครับ ไม่ฉูดฉาดไม่หวือหวามากับสีบรอนซ์เงินนะครับ ล้อน่าจะเป็นล้อ สิบเจ็ด มีลิ้นหน้านะครับ โอ้ท่าจะงามอยู่นะ คันนี้ location ที่ถ่ายก็แบบดูดีเชียว คันนี้คือ B M W รหัส E สี่สิบหก นะครับ E สี่สิบหก ก็เป็นรุ่น ถัดมาจากนกแก้ว E สามสิบหก นี่แหละ บี เอ็ม เนี่ยรถยุโรปเนี่ยรูปร่างทรวดทรงเขาก็จะไม่ค่อยปรับเปลี่ยนอะไรกันเยอะนะครับ ไอ้ body เนี้ยทรงเนี้ยปัจจุบันนี้มันก็ยัง ดูผ่านๆเผินๆก็ยังเหมือนรถปัจจุบันป้ายแดงอยู่เลยนะ โอ้สภาพถือว่างามนะครับ สะอาดเรียบร้อย ใบหน้ามาสายซกมกนะนี่คนใช้ก็คงเน้นหรูหราสะอาดภูมิฐานโฉบเฉี่ยวนะ ไปไหนคนเห็นรถปุ๊บก็โอ้สวัสดีครับท่านนะฮะ <laughs> อ่านี่ครับ E สามสิบหกอ่าเกียร์ภายในก็เล่นสีเนี่ยครับเทาๆนะฮะเออก็เออรุ่นนี้ไม่ค่อยได้เห็นนะส่วนตัวไม่ค่อยได้เห็นครับ ก็เลย ดูสะอาดเรียบร้อยครับ มาสายหล่อก็ใส่แม็กโหลดเตี้ยใส่ลิ้นหน้าก็หมดไปเท่าไหร่ละสามสี่หมื่นนะฮะประมาณนี้ก็ได้สภาพอย่างเงี้ย ขับกันไปได้อีกยาวครับ ขับกันไปได้อีกยาวนะฮะเกียร์ออโต้อยู่แล้วนะฮะสภาพดีไปดูราคาครับ B M W E สามสิบหกรอรอสภาพนี้ เดี๋ยว ขอขอจัดทรงก่อนให้เห็นรูปดีๆ อ่า นี่ครับป้าบเข้าไปครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ราคาเป็นยังไงบ้างครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ไม่ได้สันทัดรุ่นนี้ซะด้วยแต่ส่วนตัวเห็นมันงามแต่งมาดี ผมก็ราคาคงน่าน่าสนใจอะนะ ไม่รู้จริงๆว่าปัจจุบันเขาต้องเล่นรุ่นนี้ที่ราคาเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าท่านชอบใจถูกใจห้ามใจยับยั้งชั่งใจไม่ไหวก็ติดต่อหาเจ้าของผู้ขายได้ตามลิงก์ด้านล่างนะครับ ติดต่อเขาโดยตรงไปทดสอบทดลองรถดูได้เลยนะครับ แล้วก็ขอให้โชคดีกับรถดีๆแบบนี้ครับผม และอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ไว้เลยครับ รถดีๆมีมาเป็นประจำ